สุขภาพก็สะดวกดีเหมือนเมื่อวานไหม
ไม่เหมือน
<laughs> ไม่เหมือนอ่ะ
<laughs> วันนี้ง่วงนอน
อ๋อ เชิญก่อน
เมื่อวานอาจจะนอนไม่ดี
อืม
ค่ะ
วันนี้ตื่นเช้ามาเป็นยังไง
ตื่นเช้าขึ้นมาก็ดีค่ะ
เชิญก่อน
ค่ะ แต่พอช่วงบ่ายแล้วรู้สึกว่าจะง่วง
อืม
ค่ะ
ได้พักผ่อนบ้างไหมช่วงบ่าย
ช่วงบ่ายคือพักนอนเลยไม่ได้พักค่ะ
อืมอืม
มานั่งนั่งสมาธิแล้วก็จะหลับ
อืม แต่ว่าตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วใช่ไหม
ตอนนี้ก็
เบาขึ้นี
ด เบาแต่ไม่เต็มร้อย
อืมอืม
ค่ะ
เดินก่อน วันไหนที่ตื่นเช้ามา สบายสบาย
ค่ะ
เพราะพระอาจารย์ก็แนะนำแล้วใช่ไหมเมื่อวานนะว่าอยู่ยังไงใช่ไหมจำได้ไหม
อยู่ยังไง
เออพอจำได้ไหม <laughs> เออลองทบทวนดูสิ อยู่ยังไง
อยู่ยังไงเหรอ
อืม
ก็แบบ ทำตัวสบายสบายใช่ไหม หรือยังไง
ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้อง ทำ เบากายเบาใจ
แต่วันนี้อยู่ไม่สบายวันนี้
เบากายเบาใจ อ่าพอหลังจากนั้นแล้ว เอาเป็นยังไงบ้างล่ะพอ เราทำใจอย่างนั้นแล้วเนี่ยอยู่อย่างนั้นแล้ว เรารู้สึกยังไงบ้าง
เมื่อ เมื่อวานนี้หรือวันนี้คะ
อ่าเช้าวันนี้แหละ
เช้าวันนี้ เช้าวันนี้ก็
ใช่
ยังสบายอยู่ ก็เบากายเบาใจ
เดินก่อน
แต่ช่วงบ่ายทานข้าวเสร็จ
อืม
ก็ รู้สึกง่วง
เดินก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวดูช่วงเช้าก่อน เช้าขึ้นมาเนี่ยพระอาจารย์ก็จะถาม ว่า เมื่อตื่นเช้ามากำลังนอนอยู่ ก็ให้นอนไปเรื่อยๆก่อน นะ รู้เนื้อรู้ตัวตอนตื่นนอนมาใหม่ๆเพราะเราไม่มีงานจะเร่งรีบไปไหน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ก็ยังนอนอยู่
อืม
แล้วก็บิด ขี้เกียจ
บิดขี้เกียจ บิดกาย
ค่ะ แล้วค่อยๆลุกขึ้น
อ่ะทำไมรู้ไหมทำไมเราต้องไปบิด
มันเมื่อย
มันเมื่อยเพราะว่ามันนอนอยู่ในท่าเดียวมาทั้งคืน
ค่ะ
เดินก่อน
นอนหลายท่าเลย
อืม
คือคือรู้สึกว่าตื่นอยู่ตลอดอะ นอนไปได้ถึงตีหนึ่งกว่าๆก็รู้สึก
เดินก่อน อืม
ตีสองกว่าก็รู้สึก
ตื่นขึ้นมาเหรอ
ค่ะ ตีสามกว่าก็รู้สึก
เดินก่อน
มันเหมือนมันหลับไม่สนิท
อืม
ค่ะ แต่ก็
เพราะเพราะอะไรรู้ไหมเขาถึงหลับไม่สนิทปกติเนี่ยหลับสนิทไหม
ก็หลับ ไม่สนิทค่ะ มันเป็นโรคชนิดหนึ่งแล้วสำหรับ
เหรอ เออ ที่บ้านก็เป็น
ไม่มีใครเป็น เป็นคนเดียวเนี่ย
เป็นคนเดียว
ค่ะ แล้วก็ไม่ได้วิตกกังวลอะไรด้วย แต่มันมันเป็นไปโดย
เกินป่อน เออเออ
โดยอัตโนมัติหรือยังไงไม่ทราบ ที่หลับนี่หลับด้วยยานะ
เกินป่อน
แรกๆเนี่ย หลับด้วยยา
วันไหนที่ไม่ ทานยา เป็นยังไงบ้างล่ะ
ก็ กระสับกระส่ายจนกว่าจะหลับเอง
หลับเองเหมือนกันเนาะ
หลับเองได้แต่ว่ากว่าจะหลับนี่ไปนู่นน่ะเกือบตีหนึ่ง
ก็ เออ
เกือบตีหนึ่ง แต่ก็มันก็ไม่ได้เพราะว่า มันต้องทำงาน
กลางวันต้องทำงาน
ค่ะ ต้องไปช่วยน้อง
อืม
ตีสี่ก็ต้องตื่น
เดินพอ
ตีสี่ ตีสี่ครึ่ง
แม้ทำงานตอนกลางวันกลางคืนก็น่าจะหลับเนาะมันเพลีย
มัน
หลับน้อยซะอีก
หลับไม่หลับเลย
<laughs> ไม่หลับ
ต้องใช้ยาเลยตอนนี้
เดินพอ เออเออเออ
ใช้ยาให้มันหลับ สิบเอ็ดโมง
อืม
พอหลับถึงตีหนึ่งตีสองอย่างนี้
เออที่นี่น่าจะลองดูเนาะ
ค่ะ
ที่นี่น่าจะลองดูตรงที่เราอยู่ว่างๆ
ก็เมื่อวานนี้ก็จะลองแล้ว ก็ไม่หลับ
ไม่หลับ
อืม ก็ตื่นขึ้นมาก็ต้องหายาทาน
เออ
ตอน สิบโมงครึ่ง
เดินก่อน
ค่ะ ก็ทานยา สิบเอ็ดโมงเสร็จๆก็รู้สึกตัวว่ามันหลับไปแล้ว
อืมอืม
ค่ะ
เอาทีนี้เอาแค่ไหนก็แค่นั้นแหละเนาะ
ค่ะ
ยอมรับว่า เออเขาจะมีอาการพักผ่อนน้อย
ค่ะ
อยู่พักผ่อนน้อยอยู่ แต่โชคดีว่าเราไม่ได้ทำงานหนัก
ไม่หนักค่ะ งานไม่หนักแต่ต้องตื่นเช้าเท่านั้นเอง
หมายหมายหมายถึง หมายหมายถึงที่นี่อ่ะ
ที่นี่ก็ไม่หนัก
เออ
ที่นี่ไม่หนักจนเราเบื่อ
เดินผ่อน นั่นแหละไอ้ตรงที่เราเบื่อนั่นแหละ เราก็หาทางพักผ่อนไป
แต่ก็ไม่หลับค่ะ
นะ
ให้ ให้ตั้งใจหลับนี่เราจะไม่หลับ
อืมอืมอืม
ไม่ตั้งใจหลับ
เดินผ่อน
เราก็จะหลับค่ะ
ทีนี้ตรงที่โยม นั่งสมาธิของโยมนั่นน่ะ
ค่ะ
โยมทำยังไงนะ ดูลมหายใจเหรอ
ดูลมหายใจแล้วตอนนี้
ดูลมหายใจ
พี่สุภัทราเขาบอกให้ดูลม
เออเออ
ก็ ก็ดูลมได้ ดูลม
เชิญก่อนเออดูลมได้
แต่ก็ต้องท่องพุทโธไปด้วย
อืมอืม
แต่ พอหยุดพุทโธแล้วมันลมมันก็หายไป
เออ
ก็ต้องท่องต่อ
ก็ ก็แล้วแต่สะดวก
ค่ะ ท่องต่อไปแล้วเดี๋ยวก็เคลิ้มหลับไปอีก
อืม
ค่ะ
หลับเหมือนกันเนาะ
หลับแบบรู้ค่ะว่าคอนี่ตกแล้วก็
อืม
สะดุ้งขึ้น
มันต้องมีอะไรอยู่อย่างนี้แหละมันถึงจะหลับ
ค่ะ มันร่างกายคง คงต้องการพักผ่อน
ใช่ใช่
ค่ะ
ทีนี้อีกวิธีหนึ่งเมื่อวานพระอาจารย์ก็ยังไม่ได้บอกนะมั้ง ที่บอกว่าทำยังไงให้ นั่ง สบายหรือนั่งสมาธิ ปกติเราก็จะไปอยู่กับลมหายใจหรือไม่ก็ภาวนา
ค่ะ
คำภาวนา ทีนี้พระอาจารย์ก็ ให้ลองอีกวิธีหนึ่ง
ค่ะ
ลองอีกวิธีหนึ่งก็คือ โยมนั่งตามธรรมดาของโยมนี่แหละ ไม่ต้องไป นั่งขัดสมาธิ
ค่ะ
ตอนตอนนี้นั่งนั่งสบายไหมตอนนี้
ตอนนี้
สบายไหมตอนนี้
ถ้านั่งนานกว่านี้ก็ไม่สบายค่ะ
เออ
มัน มัน มันจะเมื่อย
เกินไปแต่แต่ว่าตอนนี้ยังยังดีอยู่ใช่ไหม
ค่ะ ยังสบายอยู่ค่ะ
ตอนนี้ยังดีอยู่
ค่ะ
อ้าวถ้างั้นนะ โยมดูลมดูสภาพแวดล้อมข้างๆเรา ลมโชยพอสบายๆอยู่นะ
ก็
อ่า
ก็ได้ลมที่พัดลม
พัดลม เออโยมเริ่มสบายแล้วเนี่ยตอนนี้ <laughs> เนาะ
ค่ะ
เออได้พูดได้คุยบ้างก็ผ่อนคลายสบาย
ค่ะ
ๆโยมได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ไหม
ได้ยิน เสียงรถก็ได้ยิน
เออ
ค่ะ
เสียงพัดลมก็ได้ยิน
ค่ะ ได้ยิน
เสียงนก
เสียงนกได้ยิน
ได้ยิน
ค่ะ ตุ๊ก เอ่อ จิ้งจกก็ได้ยิน
<laughs> ทีนี้นะ โยมค่อยๆพักสายตาลง หลับตาลงเบาๆสบายๆเออแบบเราไม่ต้องไปตั้งใจเป็นพิเศษที่จะนั่งสมาธินะ นะ
ค่ะ
เออพอหลับตาลงเหมือนพักสายตาน่ะ สบายๆเสียงได้ยินเหมือนเดิม ลมโชยพัดมาเหมือนเดิม นั่งนั่งพักผ่อน เรียกว่านั่งพักผ่อนสบายสบาย ลมหายใจธรรมดาปกตินะ
ค่ะ
เหมือนนั่งพักผ่อน โยมขยับขาขยับเท้านิดนึง เออโยมโยมก็จะรู้ใช่ไหมว่าร่างกายมันไหวไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ แล้วความรู้สึกของโยมตอนเนี้ย พอรู้ไหมว่ากำลังนั่งอยู่
รู้
รู้ รู้แบบสบายๆนะนั่งสบายๆอยู่ เหมือน เราไม่ถึงกับไปอยู่กับลมหายใจ แต่ก็รู้สึกว่านั่งสบายๆอยู่
ไม่ ไม่ได้อยู่กับลม
เออ แต่สัมผัสได้ว่ามันสบายๆ
ค่ะ
นี่แหละนี่แหละ สัมผัสได้ว่า ร่างกายนั่งอยู่ สบายๆนั่งอยู่ก็หมายความว่า ทั้งเนื้อทั้งตัวเราน่ะนะ นั่งอยู่ มีลมมากระทบก็รู้ มีลมเย็นๆมาก็รับรู้ไป มีเสียงเบาๆ ก็ได้ยินสบายๆ ลองลืมตาสลับดูสิ
ก็ รู้สึกสดชื่น
<laughs> รู้สึกสดชื่น <laughs> เชิญฟัง โอ้
ไม่ไม่ มันตามันใสขึ้นอ่ะ
เหรอ
อืม
เออเออเออ ระหว่างพักสายตาหลับตาลงตะกี้นี้กับลืมตาไปเรื่อยๆเนี่ยอย่างไหนจะรู้สึกสบายกว่ากัน
พักนี่รู้สึกว่าเออมันแต่พัก มันก็ยังไม่สบายค่ะแต่ลืมตาแล้วรู้สึกมันสบาย
อืม
พักก็ยังเฉยๆ
เชิญฟัง